เป็ดปักกิ่งลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง เจ็ดแปดห้า บวกบวกๆเท่านั้น สวัสดีครับ แท็กลองตะลุยนะครับหากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านอาหารจีนต้นตำรับในย่านทองหล่อที่ทั้งรสชาติอร่อยและบรรยากาศหรูหรา ผมขอแนะนำเป็นที่นี่เลยครับ Royal Kitchen ภัตตาคารอาหารจีนระดับตำนานที่ตั้งอยู่บนชั้น สาม ของโรงแรมนิโก้แบงคอกเมนูที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับคือเป็ดปักกิ่ง เป็ดปักกิ่งสูตรต้นตำรับของทางร้านถ่ายทอดโดยเชฟชาวฮ่องกงที่มากประสบการณ์มาตั้งแต่ก่อตั้งกว่า สามสิบเก้า ปี จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นเมนูเรือธงของทางร้านเชฟจะทำการแล่เฉพาะส่วนหนังเป็ดให้บางพอดีคำเพื่อให้เวลาเคี้ยวได้ยินเสียงกรุบกรุบเพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับทานกับเครื่องเคียงคุณภาพอย่างแผ่นแป้ง ผักสดต่างๆ และซอสโฮจินสูตรเฉพาะของทางร้าน ผมบอกเลยนะครับว่าโคตรดี นอกจากนี้เนื้อเป็ดยังสามารถนำมาทำเมนูฟรีได้หนึ่งเมนู เพียงสั่งเมนูสุดฮิตของร้านแค่หนึ่งในสามเมนูนี้ กุ้งทอดครีมสลัดในลังเผือกหน่อไม้ทะเลเห็ดหอมน้ำมันหอยซี่โครงหมูฮ่องกงหรือซี่โครงหมูน้ำส้มสายชูดำโปรโมชั่นเป็ดปักกิ่งลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปกติ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์บวกบวกเหลือเพียง เจ็ดแปดห้าบวกบวกเท่านั้น เมื่อเพื่อนๆสั่งเป็ดหนึ่งตัวในวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลาห้าโมงถึงสี่ทุ่มไม่รวมวันหยุดนักขัตฤกษ์โดยรวมนะครับหากเพื่อนๆต้องการทานอาหารจีนระดับตำนานที่ทั้งรสชาติอร่อยและบรรยากาศหรูหราผมขอแนะนำเป็นที่นี่เลยนะครับ Royal Kitchen ผมขอรับรองเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนลุย